สวัสดีค่ะครูฝนชวนคุยคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงนะคะ รสชาติเอกลักษณ์ของวัดคาเฟ่นะคะ และความแตกต่างระหว่างสูตรใส่ถุงกับสูตรใส่แก้วนะคะ ว่าเขาต่างกันยังไงบ้างนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะนะคะ ที่เราจะพูดถึงและเป็นที่ถกเถียงหรือว่าเรียกได้ว่านะคะ เป็นคำถามกันมามากมายหลายจากที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ เข้าไปชมคลิปแล้วเอ๊ะสูตรถุงนะคะทำไมใส่น้ำตาลเยอะหวานไปไหมนะคะ รสชาติหวานไปอะไรไปหรือเปล่านะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะเป็นคำถามกันเยอะมากๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสูตรของแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อนั้นนะคะ ก็จะต่างกันออกไปนะคะ เรามาพูดถึงวัดคาเฟ่กันก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะในส่วนของกาแฟถุงกระดาษนะคะ ที่เราได้เห็นกันมายาวนานนะคะ ซึ่งรสชาติของเขาค่ะจะเน้นหลักนะคะที่ความเข้มข้นนะคะหวานมันต้องบอกว่าวัดคาเฟ่เนี่ยเข้มข้นหวานมันเนี่ยมาก่อนแน่นอนนะคะ เพราะว่าหลักๆเลยค่ะ เราจะใช้นะคะบรรจุนะคะลงในถุงกระดาษนะคะ หรือใส่ในถุงกระดาษแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้เนี่ยน้ำกาแฟของเราเนี่ยเก็บความเย็นได้นาน 4-5 ชั่วโมงนะคะ และการทานได้นานถึง 4-5 ชั่วโมงนั้นนะคะ ความเข้มข้นหวานมันเขาก็ต้องมาก่อน ถ้าหากว่าเราชงจืดพูดกันง่ายๆเลย ชงจืดๆแล้วกิน 4-5 ชั่วโมงบอกเลยว่าไม่อร่อยนะคะ แต่สำหรับวัดคาเฟ่เราค่ะนะคะ ชงกันแบบเข้มข้นอย่างนี้เลยนะคะ สังเกตกันง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะ แค่วางด้านนอกนะคะ นี่คืออยู่ในห้องแอร์นะ ยังมีนี่ค่ะ ความร้อนนะคะ หรือว่าเป็นไอนะคะ คือเขาละลายนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราใส่ลงไปในถุงกระดาษแบบนี้เมื่อไหร่นะคะ ความเย็นค่ะนะคะ กระดาษถุงกระดาษของเรานะคะ ก็จะช่วยเก็บความเย็นได้นาน 4-5 ชั่วโมง รสชาติความหวานเข้มข้นเขาก็จะยังคงอยู่นะคะ สามารถดูดทานไปเรื่อยๆนะคะ ที่สำคัญค่ะ วัดคาเฟ่ของเรานะคะ ก็จะเลือกใช้หลักๆก็คือเป็นน้ำแข็งบดละเอียดนะคะ ซึ่งน้ำแข็งที่ใช้เนี่ยนะคะ รับประกันความสะอาดได้ โดยเราจะบอกกับร้านน้ำแข็งเลยว่าขอเป็นน้ำแข็งยูนิคบดเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ได้ใช้เป็นน้ำแข็งมือน้ำแข็งก้อนมาบดนะคะ ซึ่งความสะอาดเนี่ยไว้ใจได้นะคะ หลายคนก็คิดกันเยอะมากว่าเอ๊ะน้ำแข็งบดสะอาดหรือเปล่านะคะ ต้องบอกเลยว่าเราจำกัดว่าเป็นยูนิคบดนะคะ จึงทำให้น้ำแข็งสะอาดและมั่นใจนะคะ น้ำแข็งบดช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยในส่วนของการละลายช้าค่ะ รสชาตินัว นะคะ ถ้าใครฟังออกนัวก็คือกลมกล่อมอร่อยเข้ากันอย่างดีนั่นเองนะคะสำหรับวัดคาเฟ่นะคะ ใส่ถุงกระดาษบอกเลยว่าอร่อยเข้มข้นหวานมันที่สำคัญค่ะ เย็นนาน 4-5 ชั่วโมงทานได้ง่ายมากๆนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เมนูถุงกระดาษเรานะคะ ก็เรียกได้ว่า มัดใจลูกค้ากลุ่มคนทำงานนะคะ อย่างทำงานออฟฟิศเนี่ยซื้อไปเลยค่ะถุงหนึ่งนะคะ เข้าห้องแอร์เย็นๆเนี่ยค่ะ กินได้เย็นๆเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มคนทำงานทั่วไปนะคะ ที่อยากจะดื่มน้ำอร่อยหอมหวานเย็นๆทั้งวันเนี่ยนะคะ แนะนำเลยวัดคาเฟ่แบบถุงกระดาษนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้าไร่ไปนาเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าต่างจังหวัดเราขายดีมากๆนะคะ ที่ไหนมีไร่มีนามีกลุ่มคนทำงานเนี่ยค่ะ โรงงานนี่อันดับหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับสูตรใส่ถุงกระดาษจากวัดคาเฟ่ใครที่ชอบความหวานมันเข้มข้นและก็เย็นนานด้วย แนะนำเป็นแบบถุงกระดาษแบบนี้นะคะ รับรองค่ะ ถูกใจทั้งวันแน่นอนนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่เป็นคำถามกันมาเยอะมากๆนะคะ ก็คือสูตร ใส่แก้ว อันนี้ทีมงานเซตเวลาไม่ถึง 20 นาทีเลยนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ฝนอยู่ในคาเฟ่อยู่ในห้องแอร์นะคะ เราก็จะ เจอการละลายนะคะ ไม่ได้บอกว่าแบบแก้วเขา ไม่อร่อย ก็คือสูตรแก้วของเราเนี่ยก็จะชงระดับความหวานก็จะลดลง น้ำแข็งที่ใช้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งน้ำแข็งบดหรือน้ำแข็งหลอดเล็กนะคะสำหรับลูกค้าในบางพื้นที่นะคะฝนยกตัวอย่างนะคะ ในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ที่จะชอบทานเป็นน้ำแข็งหลอดเล็ก ไม่ชอบทานถุง ไม่ชอบทานเยอะ ไม่ชอบทานหวานมาก แนะนำเป็นสูตรหรือว่ารูปแบบใส่แก้วจากทางวัดคาเฟ่ได้นะคะสำหรับสูตรแก้วค่ะ เราก็จะลดระดับความหวานลงอีก ทานง่าย เน้นว่าดูดปุ๊บอร่อยเลยสำหรับสูตรใส่แก้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าที่อาจจะทานหวานน้อยลง ก็สามารถเลือกเป็นแบบนี้ได้นะคะ แต่ การทานค่ะ สูตรใส่แก้วเขาก็จะละลายไวมากกว่าสูตรใส่ถุง ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วซื้อกาแฟซื้อชามา1แก้ว ตั้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยค่ะ น้ำแข็งเริ่มละลายนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบไหน หรือชอบระดับความหวานแบบไหนสามารถสั่งที่ร้านวัดคาเฟ่เราได้เลยนะคะ แม่ค้าของเราก็จะบริการถามลูกค้าเลยค่ะ เอาหวานกี่เปอร์เซ็นต์บอกกันมาได้เลยสำหรับสูตรวัดคาเฟ่ต้องบอกเลยว่าเข้มข้นหวานมันแน่นอน ใครที่ชอบรูปแบบไหนก็สั่งกันทานได้ทุกสาขาทั่วประเทศ ลูกค้าที่สนใจแฟรนไชส์อยากจะเปิดร้านแล้วมีสูตรครบเป๊ะแบบนี้เรียกว่ามาตรฐานขนาดนี้ก็ติดต่อที่วัดคาเฟ่มาได้เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะครูฝนลงพื้นที่สอนฟรีกันทุกสาขาแน่นอนค่ะ